ข่าวดังที่เกี่ยวกับการล้มเหลวของนักเทรด Bitcoin ที่สูญเสียเงินกว่าหมื่นล้านได้เกิดขึ้นในเดือนตุลาคม ทำให้เกิดความกลัวและความสงสัยในวงการการเงินกระจายสัมภาระจากนั้นนักเทรดได้หันมุ่งไปที่ตลาดสปอตที่ปลอดภัยกว่า ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจและมีความเป็นไปได้มาก ในเดือนตุลาคมตลาดสปอตของ Bitcoin ได้ทะยานสู่มูลค่าที่สูงมากถึง3ดอลลาร์แสนล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่มากที่สุด เป็นลำดับที่ 2 ของปีนี้ทำให้นักเทรดต่างเห็นศักยภาพในการเทรดสปอตและเลือกเข้าไปในวงการนี้ ซึ่งเป็นตลาดที่มีความปลอดภัยมากกว่าตลาดฟิวเจอร์ที่เกิดความเสียหายให้กับนักเทรดในช่วงกลางเดือน เหตุการณ์ดังกล่าวได้ทำให้นักเทรดเสียหายมากมายกว่า 1.6 ล้านรายที่ถูกล้างพอร์ต ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่มาก และทำให้เกิดความกลัวในการเทรดในตลาดฟิวเจอร์ จึงทำให้นักเทรดหันมุ่งไปที่ตลาดสปอตเพื่อปลอดภัยการลงทุน นักวิเคราะห์จาก CryptoQuant ได้ระบุว่าการเลือกตลาดสปอตเป็นการเลือกที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นการเลือกที่ปลอดภัยกว่า และมีความเสี่ยงน้อยลงทำให้นักเทรดสามารถสะสมกำลังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจ และเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับนักเทรดใหม่ที่กำลังหาทางเลือกที่ปลอดภัย แต่ทั้งนี้ข้อมูลจาก Binance ได้เผยว่ามีวอลลุ่มการเทรดสูงถึง 1.7 ดอลลาร์แสนล้าน ซึ่งมาจากทั้งนักเทรดรายย่อย และนักลงทุนสถาบันทำให้เกิดความสงสัยว่าการเคลื่อนไหวนี้จะมีผลต่อตลาดอย่างไร และว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในการลงทุนอย่างไร Santiment ได้กล่าวว่านักลงทุนรายย่อยหลายคน ช้อนเร็วเกินไป ในการเข้าไปในตลาดสปอต ซึ่งทำให้เกิดความเสี่ยงในการขาดทุน จึงเป็นเหตุผลที่นักเทรดควรพิจารณาการเลือกตลาดอย่างละเอียด ข้อมูลจากหลายด้านในตอนนี้ออกมาขัดแย้งกันเป็นอย่างมาก ซึ่งทำให้ความสงสัยเพิ่มขึ้นการขาย Bitcoin มีจำนวนมาก แต่จำนวนของ Bitcoin ที่อยู่บนเว็บเทรดกลับลดลงจาก 2.65 ล้าน BTC เหลือเพียง 2.38 ล้าน BTC ในเดือนตุลาคม ทำให้เกิดความสงสัยว่าการเก็บสินทรัพย์ในรูปแบบนี้จะมีผลต่อตลาดอย่างไร สถานการณ์ปัจจุบันของ Bitcoin เป็นสิ่งที่น่าสนใจ และเป็นการเลือกที่เปราะบางมาก ซึ่งอาจเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักเทรดที่มีความเชี่ยวชาญแต่ก็มีความเสี่ยงที่มากมาย ด้วยถ้า Bitcoin สามารถฝ่าแนวต้านกลับขึ้นไปเหนือ 116,000 ดอลลาร์ตลาดอาจฟื้นกลับมาแต่ถ้าไม่สามารถยื้อไว้ได้ก็อาจร่วงลงไปทะลุ 100,000 ดอลลาร์ เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความสงสัยและความกลัวในวงการการเงิน ทำให้นักเทรดต้องพิจารณาการเลือกตลาดอย่างละเอียด และเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับนักเทรดทั้งเก่าและใหม่ที่ต้องการความปลอดภัยในการลงทุน จึงเป็นเหตุผลที่น่าสนใจในการศึกษาตลาดสปอตและการเทรดในวงการนี้